Hello วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องจะพาขึ้นเทิงภูไปอันน่ะเปลี่ยนอันอ่าชมวิวกินอากาศเทิงภูพ่อลุงกับแม่ป้าของดาเพิ่นน่ะชวนมาสามวันสองคืนมาพักผ่อนอยู่อันน่ะอ่าอ่าสปารีสอร์ทอ่าคาสิโนอยู่เทิงภูพู้นเนาะไปเสี่ยงโชคนำกันบ่พี่น้องอ่าดาเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งคักคักเลยบ่อนนี้พี่น้อง เสี่ยงดวงกับพ่อพ่อลุงแม่ป้าเบิ่ง
อ่า
เบิ่งโรงแรมเพิ่น
อินเทอร์เน็ตเขาก็ให้ฟรี
อันนี้แม่นน่ะ
จะ connect เขาก็
บ่อันนี้พ่อลุงแม่ป้าเพิ่น take care พามาเที่ยวผ่อนคลาย ผ่อนคลายเด้มื้อนี้เนาะอันนี้ big size
ไง อันนี้ลากซื่อๆตัวนั้น
ใหญ่สุด
extra ลากตัวนี้ตัวนี้
เดือน หรือต่อ
เดือนโอ้โตโตเดือนก็ได้เจ้าสิมีเวลาบ่
แต่ว่าอันนั้นป้าแอนซื้ออันนั้นอันอาใส่
แม่ป้าเพิ่นเพาะเพิ่นเปิดห้องพักสองห้องบักใหญ่เป็นห้องติดกันห้องเพิ่นกับห้องพวกเราเนาะเดี๋ยวดาจะพาถ่ายให้เบิ่งอันนี้แม่นห้องน้ำไม้หินอ่อนเพิ่นงามพี่น้องอู้ยห้องบักกว้างๆคันแม่นห้องโรงแรมบ้านเราเมืองฝรั่งนี่ได้ครึ่งเดียว อันนี้นี่ดาวอันนี้มาอเมริกานี่ออนซอนในความใหญ่ความยาว <laughs> ของห้องนอนบ่ว่าแม่นหยังก็ใหญ่ไว้ก่อนเบิดอเมริกานี่นะแนมไปบ่อนใดก็สบายหูสบายตา เพราะว่ามันนั่นน่ะกว้างขวางมันบ่แออัดว่าจั่งซั้นแหละคันแม่นเพิ่นไปบ้านเรานี่เพิ่นก็สิหันใจยากอยู่เดะนี่นะ <laughs> เสร็จจากนั้นแล้วเราก็ลงมากินอาหารแลงอันนี้แม่นดามักมักพี่น้อง มันเป็นซุปเนาะข้างในมันจะมีหอยเชลล์กินกับขนมปังเนาะจ้ะอันนี้ดาชอบกินนะกินแล้วมันแซ่บเด้ดามักเด้อพี่น้องมาแล้วต้องอย่าลืมชิมรสชาติของมันเด้อจ้ะนี่เราก็จะเอาขนมปังลงไปข้างแล้วก็ซดโอ้ยแซ่บพี่น้องเด้ออ่ามันชื่อว่าจั่งใดก่อนล่ะไอดาก็หลงชื่อแล้วเดะนี่นะ
อยู่ Costco มันก็ขาย เป็นป๋อง
โอ้
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็แฮมเบอร์เกอร์พี่น้องต้องระวังนะคะ ธรรมดาแล้วของแฮมเบอร์เกอร์บ้านเพิ่นนี่ก้อนหนึ่งต้องกินสองคนพี่มันใหญ่โพดนะพี่น้องเบิ่งแหมนี่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ดานี่กินจนอุดแบบหันใจก็จะบ่ออก <laughs> นี่ก็ตามเคยก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ นี่ล่ะจ้ะกินเสร็จแล้วก็มานอนพักผ่อนก่อนก่อนจะลงไปเสี่ยงดวงเนาะจ้ะแต่รู้สึกว่าข้างล่างเราจะบ่มีสิทธิ์ได้ถ่ายคาเมราหรืออิหยังแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องหากก็บ่เป็นหยังอาทิตย์หน้าถ้าว่าดาได้แจ็กพอตแล้วดาสิมาบอกให้ฟังเด้อจ้ะอย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้อง